สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันมาจากชั้นม.4/4 โรงเรียนขามทะเลสอวิทยา วันนี้ดิฉันจะพาไปดูเมืองเสมานะคะ
ประวัติความเป็นมา แบ่งออกได้เป็นสองสมัย โดยสมัยแรกเป็นชุมชนวัฒนธรรมแบบทวารวดี มีการยอมรับเอาวัฒนธรรมอินเดีย คือ ศาสนาพุทธและพราหมณ์ เข้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แต่คงขนบธรรมเนียมบางอย่างไว้ เช่น การฝังศพนอนหงายเหยียดยาว รวมทั้งอุทิศสิ่งของต่าง ๆ ให้แก่ศพซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์
สมัยที่สองพบหลักฐานการอยู่อาศัยต่อเนื่องจากสมัยแรก แต่ชุมชนวัฒนธรรมเขมรโดยชนชั้นปกครองจะนับถือศาสนาพหล จนกลายหลังพุทธศักราชที่ 18-19 ไม่ปรากฏร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์อีกเลย สันนิษฐานว่าเมืองแห่งนี้อาจถูกทิ้งร้างมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเมืองเสมาเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดของจังหวัดนครราชสีมา และเมืองเสมาเป็นเมืองโบราณที่มีอายุยาวนานตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ 12 จนถึงสมัยอยุธยา ตอนกลางที่ปรากฏชื่อในจารึกของอาณาจักรกัมพูชาคือโคลาคะปะ ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นที่มาของคำว่าโคราชค่ะ
ลักษณะทั่วไปของเมืองเสมา เป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดิน กำแพงเมืองชั้นเดียวรูปกลมรีสองวงต่อเนื่องกัน ขนาดยาวประมาณ 1,700 เมตร จากทางด้านทิศเหนือไปทางทิศใต้ และจากด้านทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก ความยาวประมาณ 1,500 เมตร กำแพงหรือคันดินสูง 3-4 เมตร คูน้ำกว้างประมาณ 10-20 เมตร ทางด้านใต้ของเมืองมีลำห้วยไผ่ไหลผ่าน และห่างออกไปประมาณ 3 กิโลเมตร มีลำตะคองที่เชื่อมกับแม่น้ำมูลได้
หลักฐานที่พบในเมืองเสมานะคะ 1. หลักฐานนี้พบภายในเมืองเสมา มีโบราณสถานทั้งสิ้น 9 แห่ง โดยอีก 6 แห่งอยู่ในเมืองรูปกลมรี อีก 3 แห่งอยู่ด้านทิศเหนือในเมืององค์ใหญ่ที่มีรูปค่อนข้างกลม นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานนอกเมืองสำคัญอีก 2 แห่ง คือพระนอนในวัดธรรมจักรเสมาราม และสรุปในวัดแห่งท้าวโบราณสถานทั้งหมดได้วัดการขุดแต่ง 2 สำหรับโบราณวัตถุ
1. พระนอนหินทรายอายุ 1,300 ปี เก่าแก่และขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยสร้างขึ้นปี พ.ศ. 1,200 ปีค่ะ เป็นหินทรายสลักรูปวงล้อตามความเชื่อศาสนาพุทธในสมัยทวารวดี พบที่บ้านพ่ออีกา อำเภอสูงเนิน ด้วยอักษรภาษาสันสกฤตและเขมร มีสี่บรรทัดในปี พ.ศ. 1411 กล่าวถึงการพระสรรเสริญพระศิวะสัตว์และทาสของพระราชาสรัจนาถถวายพระสงฆ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นศูนย์กลางอาณาจักรโบราณ ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายค่ะ